กายภาพดีมีคุณภาพสูง คือนโยบายการจัดการศึกษาที่เรามุ่งพัฒนาเด็กสพป.หนองบัวลำพูเขตหนึ่งให้เป็นคนชาญฉลาด คณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองห้า ยินดีต้อนรับผู้บริหารสถานศึกษาทุกโรงเรียนด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์เครือข่ายเมืองห้าเป็นการรวมโรงเรียนในสองตำบลเข้าด้วยกัน คือตำบลหัวนาและตำบลป่าไม้งาม เพื่อให้เกิดความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ศูนย์เครือข่ายเมืองห้าได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่งอย่างมีคุณภาพ โดยมีนายอิสราชัยศรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลาดดำรงตำแหน่งประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองห้าโดยมีจำนวนโรงเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด โรงเรียนดังต่อไปนี้ โรงเรียนป่าไม้งามนนนาดีประชานุกูล นำโดยท่านผู้อำนวยการกฤษดาการีชุม รองประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองห้า จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบ คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยห้า คน โรงเรียนป่าไม้งามนนนาดีประชานุกูล ได้ร่วมกันพัฒนาโรงเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และปลอดภัย ภายในโรงเรียนมีสภาพแวดล้อม และบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ อาคารเรียนมั่นคง สะอาด ปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ซึ่งนักเรียนสามารถใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถเรียนรู้ได้เต็มตามศักยภาพ ท่านผู้บริหารพร้อมด้วยบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีการขับเคลื่อนโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนแห่งความสุข ปรับกิจกรรมที่น่าเบื่อให้เป็นกิจกรรมเล่นเพื่อการเรียนรู้ เช่น กิจกรรมลูกเสือ เป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างน่าเบื่อสำหรับนักเรียน ปรับให้เป็นกิจกรรมที่นักเรียนรอคอยทุกสัปดาห์ ทุกวันก่อนเข้าเรียน หรือพักเที่ยง ทุกพื้นที่ในโรงเรียน คือพื้นที่แห่งความสุข สะอาด สถานศึกษาปลอดภัย โรงเรียนบ้านโนนม่วง นำโดยท่านผู้อำนวยการปริญญาวุฒิ วัจนสุนทร จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ห้า คน จำนวนนักเรียน ยี่สิบแปด คน โรงเรียนบ้านโนนม่วง ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึก ให้นักเรียนเข้าใจถึงหลักธรรมคำสอน และการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี เช่น เข้าร่วมโครงการครอบครัวไทยอุ่นไอรัก นำนักเรียนร่วมกิจกรรม เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทำให้นักเรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ และความสนุกไปพร้อมๆกัน เช่น สร้างสระว่ายน้ำในโรงเรียน เพื่อฝึกทักษะชีวิตในการว่ายน้ำให้กับนักเรียน มีสนามฟุตซอลที่มาตรฐาน เพื่อเสริมสร้างทักษะในการเล่นกีฬาให้กับนักเรียน โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์หนองแก นำโดยท่านผู้อำนวยการวรวุฒิทองสง่า จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบ คน จำนวนนักเรียน เจ็ดสิบสาม คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์หนองแก ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามรายการ ดังนี้ หนึ่ง การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรียงความ ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก สอง การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวโปงลาง ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก สาม การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวพิณ ระดับชั้น ป หนึ่ง ถึง ป หก โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์หนองแก ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีทักษะการทำงานส่งเสริมอาชีพ และพึ่งพาตนเองได้ บนหลักสำคัญคือ สามห่วง สองเงื่อนไข สี่มิติ มีการสรุปองค์ความรู้ ถอดบทเรียน เผยแพร่ และประชาสัมพันธ์ทั้งภายในโรงเรียนและชุมชน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์หนองแก ยังดำเนินการจัดกิจกรรมวันสำคัญของสถาบันหลักของชาติ และงานตามขนบธรรมเนียมประเพณีสำคัญ ตามวาระโอกาสอย่างสม่ำเสมอ และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้าน มีวงโปงลางของโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกซึ่งความสามารถด้านดนตรีนาฏศิลป์ โดยได้รับโอกาสให้แสดงในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆของโรงเรียน และชุมชนตลอดมา โรงเรียนบ้านโคกน้ำเกี้ยง นำโดยท่านผู้อำนวยการพัชริยาพร ด้วงมหาชัย จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเจ็ด คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบ คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านโคกน้ำเกี้ยง เป็นฐานการเรียนรู้หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการขยะของบ้านโคกศรีเจริญ ตำบลป่าไม้งาม ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ชุมชนปลอดขยะ Zero Waste โดยการเลี้ยงหนอน บี เอส เอฟ ที่เป็นตัวช่วยกินขยะเปียก ช่วยย่อยสลายขยะเปียกจากเศษอาหาร และนำหนอน บี เอส เอฟ ไปใช้เลี้ยงไก่ไข่ได้ โรงเรียนบ้านโคกน้ำเกี้ยง ได้รับโล่รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้ดำเนินการจัดการศึกษาวิถีพุทธ ด้วยการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มาเป็นรากฐานในการจัดการศึกษา จัดสภาพแวดล้อม ให้มีบรรยากาศเอื้อต่อการศึกษาและปฏิบัติธรรม ส่งเสริมการสอนและการเรียนรู้ตามแนววิถีพุทธ ประยุกต์หลักธรรมคำสอน มาใช้ในการพัฒนาบุคลากรและนักเรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนโคกกลางใหม่โพทอง นำโดยท่านผู้อำนวยการกฤษดา ชัยศรี จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบแปด คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนโคกกลางใหม่โพทอง เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน จำนวน สามสิบเอ็ด รายการ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองรายการ ดังนี้ หนึ่ง การแข่งขันกิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา วาย ซี ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม สอง การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม โรงเรียนโคกกลางใหม่โพทอง จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น โดยใช้คู่ขนานไปกับหลักสูตรหลักของโรงเรียน มีความยืดหยุ่นด้านโครงสร้างเวลาเรียน ครูผู้สอนบูรณาการเวลาเรียน ให้เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนได้ เช่น ใช้สอนในชั่วโมงแนะแนว กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมชุมนุม หรือเวลาว่าง ตัวอย่างหลักสูตรท้องถิ่น ที่ทางโรงเรียนโคกกลางใหม่โพทอง ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ได้แก่ หลักสูตรการทำไม้กวาดทางมะพร้าว การทำกล้วยฉาบ การทำน้ำยาล้างจาน การสานกระด้งจากไม้ไผ่ เป็นต้น โรงเรียนบ้านบุงบก นำโดยท่านผู้อำนวยการอุทัย วรสิทธิ์ จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด เก้า คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด สี่สิบสอง คน โรงเรียนบ้านบุงบก ได้ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนทุกคนให้มีคุณธรรมจริยธรรม ปลูกฝังจิตสำนึก ให้ผู้เรียนเข้าใจถึงหลักธรรมคำสั่งสอน และเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ร่วมปฏิบัติตนตามหลักศาสนาได้ถูกต้อง และรู้จักรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย สืบสานและเข้าร่วมประสานสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชน ซึ่งจะเป็นผลดีแก่ผู้เรียนทุกคน ในการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขในสังคมปัจจุบัน ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านบุงบก ผ่านการประเมินรอบที่สอง บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนบ้านดอนหัน นำโดยท่านผู้อำนวยการวราพร สายรัตน์ จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ็ด คน จำนวนนักเรียน สี่สิบเอ็ด คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านนอนหัน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ Presentation ป สี่ ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านดอนหัน ได้ส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนทุกคนมีคุณธรรมจริยธรรม โดยการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา รู้จักการเข้าวัดฟังธรรม และน้อมนำหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ไปเป็นหลักในการดำเนินชีวิต ซึ่งเป็นการปลูกฝังและขัดเกลาจิตใจนักเรียน ให้ปฏิบัติประพฤติตนเป็นคนดี โดยใช้หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ โรงเรียนบ้านขาดอนเข็ม นำโดยท่านผู้อำนวยการมาลินีหลักคำ รองประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองห้า จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เก้า คน จำนวนนักเรียน เก้าสิบสาม คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองผ่านการรับรองให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับสองดาว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมท่องจำบทอาขยาน ระดับชั้น ป สี่ ถึง ป หก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านห้วยหำต่าง นำโดยนางสาวกัญญณัฐทวีกุล รักษาราชการแทนตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ คน จำนวนนักเรียน ยี่สิบเก้า คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านห้วยหำต่าง มุ่งเน้นจัดการศึกษาให้ได้คุณภาพตามมาตรฐาน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม สุขภาพดี มีสุนทรียภาพ โรงเรียนมีการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะแสวงหาความรู้ในท้องถิ่นของตน พร้อมทั้งให้ความสำคัญในเรื่องของการอบรมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้นักเรียนเป็นผู้ที่ประพฤติดีอยู่เสมอ โรงเรียนบ้านลาด นำโดยท่านผู้อำนวยการอิสราชัยศรี ประธานศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองห้า จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า คน โรงเรียนบ้านลาด ได้ดำเนินการเกี่ยวกับงานประกันคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนดังต่อไปนี้ การดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในตามมาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียนอยู่ในระดับคุณภาพดี มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการโรงเรียนอยู่ในระดับคุณภาพดี มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอยู่ในระดับคุณภาพดี การดำเนินงานการประกันคุณภาพภายนอก โรงเรียนได้รับการประกันคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนมีการเสริมสร้างธรรมาภิบาล และบริหารจัดการศึกษา ด้วยการตรวจสอบภายใน และมีการดำเนินงานด้วยความโปร่งใส มีการสรุปผลการดำเนินงาน และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณในทุกๆปี นอกจากนี้ยังมีการจัดทำกรอบแนวทางในการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่งอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนหัวนาศึกษาวิทย์ นำโดยท่านผู้อำนวยการปรียานุช อุ่นใจ จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบห้า คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คน ผลงานที่ภาคภูมิใจ โรงเรียนหัวนาศึกษาวิทย์ มีการบริหารงานเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ ทางด้านร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีคุณธรรมจริยธรรม ภายใต้วิสัยทัศน์ของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รับฟัง เข้าใจ สร้างเครือข่าย ร่วมแก้ไข สนับสนุนช่วยเหลือ นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ ส่งเสริม และพัฒนาให้มีศักยภาพ ทำให้นักเรียนได้รับรางวัลในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาค และระดับประเทศ โรงเรียนหัวนาศึกษาวิทย์ได้รับรางวัลระดับยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง ประเภทสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง และเป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขัน ระดับเขตตรวจราชการที่สิบ ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม จากรางวัลและความสำเร็จ การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของโรงเรียนหัวนาศึกษาวิทย์ เกิดจากการนำหลักการ การบริหารงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติ ที่ส่งผลต่อผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ และที่สำคัญได้รับความร่วมมือร่วมใจจากชุมชนที่เข้มแข็ง เครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ส่งเสริม สนับสนุน และให้กำลังใจคณะครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ทำให้การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประสบผลสำเร็จจนเป็นที่ประจักษ์ ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง ทุกโรงเรียน ได้พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนเรียนดี มีความสุข ตามหลักการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต ตามนโยบายในการพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพทางการศึกษามากยิ่งขึ้นต่อไป